โอ้โหเร็วมากเลยอะ เร็วมากเลยค่ะนี่จับดีๆนะจับดีๆนะอย่าปล่อยนะร่วงนะ
พี่มาขอพี่ไม่ช่วยเลยนะ
เอ้า เออมาหาพี่อุ่นมาเร็วเดี๋ยวพี่พา นั่งตักพี่อุ่นนะ
ทำไมเอ๊ะจะนั่งจังไง
อ่าอ่ะอุ่นลองออกแบบถ้าลงซิเราจะลงยังไงดีคะท่าไหนดีคะ โอเค อ่ะจับดีๆนะจับดีๆนะมาเลยปิ้ว
เดี๋ยวได้เลย เก่งเลยเก่งเลย เก่งแล้ว
อ่ะลองน้องลองชนน้องลงลองชนน้องเดี๋ยวน้องลงมาก่อน เดี๋ยวลงมา โอเคค่ะ
มันนั่งกับพี่ไหม พี่เอาให้ตักหนูได้ไหมอ่ะ
ได้สิอ่ะเดี๋ยวไปให้น้องลองจับขึ้นก่อน น้องขึ้นได้ไหมอุ่นจับน้องจับ ระวังระวังนะเดี๋ยวไปไปเดี๋ยวระวังกันระวังกันลงเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องขึ้นไปก่อน โอเค อ่ะไปไปที่ไปเลยไปลงมาเลย
ต่อไปเอ๊ะ
วิ่ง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 อ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่อุ่นวิ่งวิ่งวิ่งแล้วจับน้องเอื้อก่อน
กับหนูได้ไหม
ได้เดี๋ยวอุ่นวิ่งจับน้องเอื้อก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะวิ่งตามนะคะไปเลยไปวิ่ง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  วิ่ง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  อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งพี่อุ่นมาแล้ววิ่งหนีแล้วพี่อุ่นมาแล้วเออวิ่งหนีแล้ว พี่อุ่นมาแล้วอ้าว ไปไปไปวิ่ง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 
พ่อวิ่งกับหนูเลยแม่
เฮ้ยวิ่ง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  มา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  ลงมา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  อ่า โอ้พี่น้องเอิญจะปีนบันไดอีกแล้ว ขึ้นเลยขึ้นเลย ดูนะเอิญเอิญน้องเอิญขึ้นเป็นแล้วนะลูกไอ้อุ่นปล่อยน้องขึ้นเลยเลย ขึ้นไป
อยู่บ้านเล็กที่ค่ะ
อยู่หลังเนี้ยลูกเนี่ยหนึ่งหกเจ็ดนะครับหลังเนี้ยที่มีชิงช้าหน้าหน้าบ้านนะลูก หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดครับหลังเนี้ยหลังเนี้ยลูก เนี่ยหลังเนี่ยตรงนั้นนะครับ อ่า ขึ้นไปเลย
เอาเรื่องนี้กันไปไหนก็ได้ใช่ไหม แต่ห้ามจับ
ขึ้นเลยขึ้นเลย เออขึ้นไปเลยลูก
ยังไม่เริ่มครับยังไม่เริ่ม
ขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะนี่เราจะขึ้นไปไอ้อุ่นดูน้องนะเดี๋ยวระวังน้องตกนะแล้วขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เริ่มแล้ว
ขึ้นไปขึ้นไป
ท่านจะกระโดดเลยนะ
โอ้ไม่เอาเดี๋ยวมันสั่นเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะตก เออขึ้นไปเลย
พ่อท้าเพื่อนมา
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าแล้วขึ้นไปเลยเลยขึ้นไปเลยค่ะ อ้าวขึ้นได้ละไปสไลเดอร์เลยเดี๋ยวเอื้อไปสไลเดอร์ต่อเลย
เอ้ยคือไงไอ้คือไงวันนี้เอ็มเอสนูน
ตามไปเลยตามไปเลยอ้าวไปพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วไปนี่ไปตัวนี้ลงไม่ได้ลูกตัวนี้มันอันตรายมากเลย ไปเดินตามพี่อุ่นไปเลยไป ไปไปไป
ไปที่ไหนก็ได้แต่ห้าม
ไป
ห้ามรวมพื้น
ไอ้อุ่นค่อยค่อยบอกน้องว่าตามพี่อุ่นมาเดี๋ยวพี่อุ่นพาลงอย่างเงี้ยหรือว่าน้องอยากจะลงเองก็ได้นะพี่คอยดูซิว่าน้องอยากลงเองหรือ
พี่พา อ่ะมานั่งกับพี่
อ่าเดี๋ยวน้องจะเอาหน้าลงจะจะลงท่านี้
เปลี่ยนแล้ว
ลงมาลงมาลงมาอ่ะจิ้ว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  จิ้ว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 
ผู้ไม้ ทำไมรู้จัก